ว่าโควิดมาอีกระลอกหนึ่งนี่เฮานี่
ก็ต้องมีสำรองไว้เนาะจ้ะเนาะ
<laughs> ก็ต้องมีสำรองค่ะ
ก็สิหนักไป
แม่นเพราะว่าส่วนมากแล้ว จั่งใดล่ะเฮาก็เทิงรักเองลักกี้นี่ก็ ป้ารุณเองก็อยากให้มาสร้างมาเฮ็ดอยู่นำกันทั้งพี่เพราะว่า
ค่ะ
จั่งใดคันเราตั้งใจเฮ็ดในช่องแบบนำ YouTube เนาะเราก็อาจจะ มีโอกาสแม่นบ่ล่ะมีโอกาสหลายเดะ
แม่นค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีจ้าป้ารุณจ้าป้ารุณพาเพลิน
จ้า มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์แขกรับเชิญนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็หลายๆรอบแล้วนะคะสองรอบแล้วเนาะรอบแรกเนาะจ้าที่บ่ได้ขึ้นคู่กับหนูดาวเนาะจ้าแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
รอบที่20บ่20 เลย
แม่นจ้ะรอบที่20ก็มีคนคิดฮอดหลายนะจ๊ะว่าหนูดาวไปไสมื้อนี้ก็เลยจะมาเว้าประเด็นของหนูดาวนะคะ ว่าเพิ่นสิได้กลับมาบ่บ่ได้แท้เพิ่นสิมายามใดนะคะก็เลยมาหาป้ารุณมื้อนี้ค่ะ
จ้า ค่ะ
อืม
เพราะว่าน้อง Ying เองก็คันตาได้คู่เต้นเนาะคันตาได้คู่ซ้อมได้สองรอบ
แม่นค่ะ
สองรอบรอบที่สามก็
ถูกกันแล้ว บ่อยู่
เป็นหนูเคสแทนเนาะค่ะเป็นน้องเคสค่ะ
แม่นค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็ จั่งใดล่ะเฮาก็คิดฮอดในทีมงานของเจ้าของแม่นบ่
แม่นค่ะมันคือเป็นคู่กันกำลังเข้าขากำลังดีเลยค่ะรอบที่19ก็ดีดีค่ะม่วนกำลังเข้ากันดีเลย
เพราะว่าการ เต้นการเด้งการเด้าอิหยังต่างๆก็กำลังไปได้ดี <laughs>
แม่นจ้ะ ก็มาเรียนกับน้องเรียบร้อยค่ะน้องก็ฝึกให้ก็นัดคิวนัดหยังกันก็ดีดีเข้าขากันเลยล่ะค่ะรอบที่19นี่
เออ อืม
ก็อยากให้น้องกลับมาคือกันค่ะอยากให้มาต่อก็เลยมาถามป้ารุณว่าจั่งใดนะค่ะ สิได้มาง่ายบ่ <laughs> เพราะ FC เพิ่นก็ถามหลายคนอยู่จ้ะ
อืม จ้าแม่นอยู่บ่ว่า
อืม
ไอ้ทางด้าน FC เพิ่นก็ ไอ้นี่เนาะมาถาม คอมเมนต์มาถามป้ารุณก็หลายคือกันว่าน้องดาวจะกลับมาบ่เนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็คือว่าแล้วเนาะค่ะป้าเองก็อยากให้น้องกลับมาคือกัน
แม่น แม่น
เพราะว่าก็อยากให้มา จั่งใดล่ะ มาใช้วิธีคิดวิธีหาเงินบ้านเฮาลองเบิ่งนะค่ะเพราะว่าการหาเงินอยู่บ้านเฮามันก็เป็นงานอิสระแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
บ้านนี้ก็ทางป้าเองก็อยากให้มาเนาะแต่ว่าทางน้องเองก็ว่าตอนแรกก็ว่าจะไปเคลียร์งานให้ ไปสอนงานให้พนักงานใหม่แม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะค่ะตอนแรก
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็คันตะผ่านไปได้แค่ประมาณ7มื้อ8มื้อเนาะ
แม่นค่ะ ก็รอบน้องกลับไปวันที่30ค่ะ 30
ค่ะ 30นี่สิบ่ทันเปิดงานเนาะสิเป็น
แม่นเริ่มวันที่1
เริ่มวันที่ 1
เริ่มงานที่1
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังรอฟังอยู่ค่ะว่าทางรัฐบาลเรานี่เพิ่นสิมีมาตรการแบบใดออกมาอีกเนาะค่ะหรือว่าจะเปิดนี่คือเปิดรอบนี้คือเป็นการทดสอบแม่นบ่เพิ่นเป็นการทดสอบ
ค่ะลองเบิ่งจั่งซี้ค่ะ
ว่าเวลาเปิดปุ๊บนี่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มขึ้นบ่หรือจะลดลง
แม่นจ้ะ
เพราะว่าตอนนี้คือเป็นการจั่งใดล่ะ
มันก็ยังบ่ทันได้ดี 100%นะคะพวกเรื่องของโควิดอิหยังจั่งซี้ค่ะมันก็ยังแบบว่าก็ยังหลายอยู่เนาะจ้ะคนติดก็ยังบอกบ่ได้ว่าสิจั่งใด
แม่น เพราะว่าตอนนี้เองน้องก็ส่ำไปทดลองงานให้หมู่เนาะไปฝึกงานให้หมู่เพราะว่าไอ้จั่งใดล่ะกำลังคนซื้อก็บ่ทันหลายปานใดเดะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าคนก็หยุดงานโดนแล้วก็การใช้เงินของคนนี่ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงระหว่างประหยัดแม่นบ่
อืม แม่นค่ะยังแบบว่ายังบ่แน่ใจว่ามันสิปิดต่อหรือว่ามันสิเปิดได้ต่อเนื่องหรือว่าโรคมันสิดีขึ้นบ่จั่งใดบางคนก็ยังเก็บเงินอยู่ค่ะยังเก็บเงินบ่กล้าใช้เงิน
แม่นคือจั่งเราจั่งซี้เราก็บ่กล้าใช้แรงเดะเพราะว่าไอ้จั่งใดล่ะเกิดว่าโควิดมาอีกระลอกหนึ่งนี่เรานี่
แม่นค่ะ เราก็บ่ ก็ต้องมีสำรองไว้เนาะจ้ะเนาะ
<laughs> ก็ต้องมีสำรองค่ะ
ก็สิหนักไป
แม่นเพราะว่าส่วนมากแล้วจั่งใดล่ะเราก็เทิงรักเองลักกี้นี่ก็ป้ารุณเองก็อยากให้มาสร้างมาเฮ็ดอยู่นำกันทางพี้เพราะว่าจั่งใดคันเราตั้งใจเฮ็ดในช่องแบบนำ
ค่ะ
YouTube เนาะเราก็อาจจะมีโอกาสแม่นบ่ล่ะมีโอกาสหลายเดะ
แม่นค่ะ แม่น
ซึ่งป้าเองป้าก็ขนาดป้าเองนี่บ่เคยมีโอกาสที่จะเฮ็ดนำแบบอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นเทคโนโลยีสมัยใหม่ <laughs>
แม่น <laughs> ก็ยังเฮ็ดได้อยู่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า
แต่ป้าก็ยังแบบว่า FC ก็ยังช่วยสนับสนุนได้มาปานนี้เนาะจ้ะ
แม่นค่ะ
บัดนี้กะว่าเด็กน้อยวัยรุ่นขึ้นใหม่คือจั่งน้องหญิงน้องดาวหรือว่าน้องลักกี้คือจั่งเห็นน้องเคนเนาะเป็นตัวอย่างเพิ่นขึ้นเร็วคักนะป้าเองก็อยากให้น้องมาเฮ็ดแบบว่าเส้นทางแบบนี้ลองเบิ่งเนาะค่ะนำรอยแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะ
แม่นค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ปูทางไว้ให้เราก็ทางแบบดีเดะทางคอนกรีตพู้น
แม่น ลาดยางคอนกรีตอย่างดีเลยจ้ะ
<laughs> ลาดยางคอนกรีตพู้นเดะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ปูทางไว้ให้แบบว่าทีมงานทุกคนเนาะแบบ
ทางสะดวกเลยล่ะค่ะ <laughs> โล่งปื๊ดโลดค่ะเพิ่นสนับสนุนทุกคนอยู่แล้วค่ะต่อให้บ่แม่นญาติพี่น้องหรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่เป็นทีมงานค่ะเพิ่นก็ดันซุคนสนับสนุนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
โอ้แต่กี้ทางสะดวกเลย <laughs>
FC บ้านแสงทองฟินแลนด์คือเหนียวแน่นแล้วก็หนาแน่นคักอยู่ค่ะ
แม่นเพิ่นก็ช่วยเราทุกคน
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเบิ่งช่วยสนับสนุนช่วยกันเบิดทาง FC เพิ่นก็มีแต่ผู้ใจดีดี
แม่นค่ะดีใจหลาย
ค่ะเพิ่นให้โอกาสเราทุกคนเลยแต่ว่านี่ล่ะค่ะแต่ว่าก็รอฟังเนาะค่ะรอฟังน้องว่าผ่านไป15มื้อนี่เพิ่นสิเปิดทดลองก่อน15มื้อแม่นบ่เพิ่นว่า
จ้า
บัดนี้คันถัดไปนี่เพิ่นอาจ คันว่าสั่งหยุดอีกก็คือกลับมาค่ะ จะได้กลับมาก็คือขนของขนหยังกลับมาเลยนะค่ะ
จ้ะเพราะว่ารอบนี้หั้นไปแล้วคันมันปิดอีกก็กลับมายาวก็ได้ขนของมาโลดเนาะจ้ะวางแผนวางอิหยังได้ถูกเพราะว่ารอบแรกก็บ่คิดว่าสิมาโดนขนาดนั้นนะคะมันก็ของอิหยังก็อยู่ทางกรุงเทพเนาะจ้ะ
แม่น อืม แม่นเพราะว่าเพิ่น
ก็หลายอยู่
ตอนแรกป้าก็คิดว่ามันจะไอ้ จั่งใดล่ะ คิดไว้เนาะว่าบัดห่าเพิ่นประกาศเพิ่มก็สิไปขนเอาของน้องขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าไอ้หรือห่าบ่ อันนี้ก็มันก็บ่แน่เนาะค่ะสถานการณ์ต่างๆอืม
เดายากอยู่จ้ะ
คือจั่งน้องหญิงเองจั่งซี้คันถูกเรียกตัวกลับเดะ
ก็ตอนแรกก็คิดไว้อยู่ว่าถ้ามีคู่ก็สิอยู่ยาวยาวจั่งซี้นะค่ะแต่ทีนี้บัดมันก็
<laughs> อืม
ในเรื่องของมันยังความแน่นอนยังก็ยังบ่ได้ชัวร์ปานใดก็ต้องรอคือกันค่ะก็รอเบิ่งก่อนนะคะว่าจั่งใดเพราะว่าก็ลางเทื่อเราก็เกรงใจน้องนะคะแบบเวลาเรามาเต้นจั่งซี้ถ้าบ่มีคู่จั่งซี้เผื่อหนูเคสเพิ่นติดเพิ่นยากจั่งซี้นะค่ะก็คิดอยู่แต่ที่จริงใจหญิงอะอยากอยู่โดนโดนโลดค่ะอยากอยู่ยาวยาวคันน้องเคสว่ากลับ เอ๊ยคันหนูดาวว่ากลับจั่งซี้ก็อยากอยู่ยาวยาวไปเลยเพราะว่าน้องหญิงก็ติดภารกิจในเรื่องของว่าดูแลคุณแม่ก่อน ดูแลพี่เขยอยู่ช่วยเพิ่นก่อนช่วงที่เพิ่นบ่สบายเนี่ยค่ะ
แม่นเพราะว่าอั่น
อืมก็ กะจะอยู่ก่อน
คันไอ้คือจั่งว่าล่ะเนาะคันเราใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพแบบ มันก็อยู่ส่วนตัวแม่นบ่ล่ะแต่เฉพาะคู่ของเราแต่ว่า
ค่ะ แม่น
พอน้องหญิงเองจั่งซี้ได้มาอยู่บ้านมาสัมผัสกันอยู่บ้านมันจะมีคนเฒ่าคนแก่พี่ป้าน้าอาเนาะ
ค่ะ
รวมกันหมดทุกคน
แม่นค่ะ
เราสิมีการห่วงใยกันเกิดขึ้นบัดนี้
แม่น
<chuckles>
มันต่างกันนะคะเพราะว่าเราอยู่บ้านคือจั่งเราอยู่ผู้เดียวเอ๊ยอยู่กรุงเทพคือจั่งเราอยู่ผู้เดียวนี่แต่ข้างห้องเป็นไผยังบ่รู้เลย
โอ๊ย เพราะว่าไอ้ คือจั่งฮอดสิ้นเดือนปึ๊บเราก็คิดฮอดแม่ก็จริงอยู่เราก็โอนเงินมาให้ใช้แม่นบ่ล่ะแต่ว่าที่จริงแล้ว
แม่นค่ะ
คือจั่งแม่เราจั่งซี้แต่ละมื้อจักเฮ็ดหยังแหน่
แม่นค่ะ บ่ได้อยู่นำกัน
ยุ่งยากไปเบิด <chuckles>
ต่อให้เพิ่นจ่มก็มีความสุขค่ะได้อยู่นำเพิ่นนะคะมันธรรมดาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรา ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นเพิ่นก็ อายุหลายแล้วเพิ่นก็ความคิดความอ่านมันต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าได้อยู่นำกันจั่งใดก็มีความสุขค่ะเพิ่นต่อให้เพิ่นเว้าเพิ่นก็เว้าด้วยความเป็นห่วงแต่เราเป็นเด็กน้อยเรารู้สึกว่า เราบ่อยากได้ยิน <chuckles> แต่ว่าเรามาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราได้อยู่นำเพิ่นมันก็พอแล้วค่ะอยู่บ้านนี้มีความสุขกว่าหลายจั่งใดเพิ่นก็เป็นห่วงเราคือเก่าบ่มีไผรักส่ำแม่ดอกจ้าเว้าอีหลี
เพราะว่า แม่น แม่นอยู่บ้านเรารายได้สิบ่หลายปานใดแต่ว่าการใช้เงินเราก็สิบ่หนักเท่าอยู่กรุงเทพ
ค่ะแม่น
มันก็มีการแบบว่า มันก็ แต่ว่าคือว่าล่ะเนาะน้องหญิงก็ค่างวดรถก็คือตายตัวอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะตัวนี้
จ้ะ แม่น แม่นค่ะมันต้องจ่ายค่ะมันจำเป็นอีหลี <chuckles> จำเป็นจะต้องมีจ้ะ
<laughs> มัน จำเป็นต้องมีของมันต้องมีคือว่านั่นล่ะเพราะว่าการเดินทางอยู่นำบ้านเราทุกมื้อนี้ก็
ใช่ <chuckles> ใช่
มันบ่มีรถสองแถวคือสมัยก่อนเนาะ
แม่นค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราซื้อแต่ก่อนเราจะมาก่อนจะโควิดหั้นนะค่ะ เพราะว่าเราผ่อน6ปี
อืม
แต่เราผ่อนมาแล้ว4ปี มันก็ยังอีก2ปี มันก็ถูกช่วงโควิดพอดีค่ะ มันก็จะยากจักหน่อย
แต่ว่านี่ล่ะค่ะน้องหญิงเองก็
อืม
หันกลับมาเต้นอีกรอบนึงเนาะค่ะมาเต้นอีกรอบนึงก็บ่แม่นว่าแบบ
ค่ะ
อันนี้เนาะในไลฟ์กลุ่มปิดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
บัดนี้เราก็สิมาหันเฮ็ดนำช่อง YouTube แหน่น้องหญิงก็อาจจะ ถ้าลางเทื่อรายได้จากตัวนี้โอเคเราก็
<chuckles>
จั่งใดล่ะ
อยากอยู่ต่ออยู่เดะค่ะพี่น้อง <chuckles>
ก็จะอยู่ต่อว่าซั่นค่ะ แล้วก็ช่วงนี้น้องหญิงเนาะก็ขายของ
แม่นค่ะ ก็เริ่มจากธุรกิจ
ขายกาแฟ ขายโกโก้แหน่หลายอย่างค่ะสินค้าของ
ค่ะ
ไอ้แบรนด์นาริตะแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
นี่ล่ะค่ะช่วยกันสนับสนุนแหน่เด้อจ้า <laughs> ค่ะเพราะว่า
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เราก็เห็นแต่ไอ้แพรวพราวไลฟ์สดขายเนาะต่อไปก็สิเห็นทีมงานของเราเห็นน้องหญิงไลฟ์สดขายของไปนำ
แม่น ค่ะ <chuckles>
เนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าป้ารุณเองป้ารุณก็ บ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าป้ารุณย้านบ่มีผู้ซื้อ
อ๋อ
<laughs>
บ่แม่นยากเวียกบ่จ้า ป้ารุณเพิ่นขยันค่ะ เพิ่นเฮ็ดงาน งานนางานไร่งานสวนอีกค่ะ แต่น้องหญิงบ่ได้ถนัดทางนั้นก็เลยมาหยิบจับเรื่องของธุรกิจออนไลน์ค่ะ
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งเจ้าของกินก่อนพร้อมล่ะค่ะ รูปร่างมันเปลี่ยนเห็นว่ามันดีก็เลยเอามากินบ้างจั่งซี้ค่ะ
อืมกินตัวใดบาดนี้ดี
หนูกินอันดีท็อกซ์กินโกโก้ เพราะว่าหนูบ่กินกาแฟ แต่ว่าคนกินกาแฟมันก็ กินกาแฟก็ได้ค่ะ มันก็ดีกว่า เพราะว่ามันให้ผลลัพธ์คือกัน ถ่ายท้องดีดีเด้อค่ะ เผาผลาญดีนะคะ จากประสบการณ์น้องหญิงเองนะคะ แบบว่าแต่เก่าเข้าห้องน้ำยากท้องผูก กินกาแฟกินดีท็อกซ์ โอ๊ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด <chuckles> ดีคักโล่งท้องแล้วก็บ่ค่อยปวดท้อง แต่เก่ามักปวดท้องจุกเสียดอักเสบอิหยังมันแน่นในท้องค่ะ มันออกบ่เบิด ก็กินก็มักอยู่แซ่บพร้อม ที่สำคัญมันอร่อยค่ะ
<laughs> ค่ะ
อร่อยด้วยจ้ะ
นี่ล่ะค่ะจั่งใดก็ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนกัน ทั้งด้านขายของเนาะค่ะทั้งด้านขายพวกของแบรนด์นาริตะแล้วก็
แม่นค่ะ ขายแป้งขายหมาก
จะเห็นน้องหญิงลงในช่อง YouTube แล้วก็
ไลฟ์ในเพจ
ไลฟ์ในเพจเนาะค่ะ
ค่ะ
หลายๆทางค่ะ
เพจ ค่ะ ก็เพจชื่อเดียวกัน
เพราะว่า น้องหญิงเองก็คือว่าล่ะค่ะเด็กสมัยใหม่เนาะเด็กน้อยสมัยใหม่หัวไวกับเทคโนโลยีต่างๆบ่คือป้ารุณค่ะ
<chuckles> ก็บ่เก่งปานใดค่ะ แต่ว่าก็ฝึกอยู่ <chuckles>
<laughs> อื มค่ะนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็มาถามข่าวป้ารุณพร้อมค่ะ เพราะว่าแต่เก่าคันมาอยู่บ้านป้ารุณนี่ล่ะ ใกล้ไลฟ์สดยามใดก็มาหาเพิ่นโลดค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
มือช่างมือสมัครค่ะ มือฉมัง <chuckles>
<laughs> เพราะว่า
ตัดชุดให้
ช่วงนี้ก็น้องดาวบ่อยู่เนาะค่ะน้องดาวบ่อยู่ป้ารุณก็เลยบ่ได้ตัดชุดเลยค่ะ
จ้า บ่ได้มาแวะ
ป้ารุณก็ว่าจะเฮ็ดชุดสวยๆงามๆออกมาให้น้องหญิงแล้วก็น้องดาวใส่โชว์อยู่เรื่อยๆเนาะ
จ้า โอ๊ย เสียดายเดะ
<chuckles> มันจะได้ใส่สองชุดหนึ่ง
แม่นค่ะ
ค่ะ
สวยสุดหล่อ
เดี๋ยวเอาไว้ถ้ารอฟังเบิ่งน้องดาวเนาะค่ะเนาะบัดถ้าเพิ่น
กลับมา
มีโอกาสได้กลับมา
เร็วๆบ่หรือจั่งใด
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในใจป้ารุณเองก็อยากคือว่าล่ะค่ะอยากให้น้องกลับมาค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คุยกันอยู่ น้องก็เว้าเป็นสองแง่สองมุมคือหมายความว่า
อืม <chuckles>
คันทางรัฐบาลเพิ่นสั่งหยุดอีกก็คือกลับว่าซั่นค่ะ
กลับเลยโลดบ่จ้าบัดรอบนี้
กลับเลย <chuckles> ก็สิรอโอกาสหน้าฟ้าใหม่จั่งจะกลับลงไปจั่งซี้นะค่ะรอแบบว่า
คันอยู่ดีก็กลับเลยจ้ะกลับเลย ค่ะ
อิหยังต่างต่างที่มัน คือว่าแบบช่วงนี้น้องก็ไปฉีดวัคซีนแม่นบ่ล่ะเข็มแรกแล้วก็เราต้องรอเข็มที่สอง
จ้ะ อืม
มันสิใช้เวลาแหน่แม่นบ่
แม่นค่ะก็
อืม
แอสตรามันก็3เดือนอยู่เดะค่ะต่อเข็มแม่นบ่
โอ้3 เดือนพู้นบ่
หนูก็บ่แน่ใจเพราะว่าหนูฉีดซิโนแวคว่าซั้นฉีดแต่แรกแรกซิโนแวคพู้นค่ะก็บ่แน่ใจคือกันนั่นล่ะค่ะก็รอฟังแล้วก็เบิ่งในช่องน้องน้องก็ยังเฮ็ดช่อง
อืม
YouTube อยู่ค่ะก็ยังมีไลฟ์สดไลฟ์อิหยังใน
ค่ะ
YouTube พร้อมช่วงนี้ค่ะไผอยากไปติดตามน้องก็เข้าไปติดตามในช่องไปก่อนนะคะรอก่อนว่าถ้าเพิ่นกลับมาก็สิได้เต้นนำกันอยู่ดอกค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะก็เข้าขากันแล้วจ้ะก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่ารอบ18หลายเลยล่ะค่ะก็ดีใจอยู่ตอนเต้นรอบ19นี่ม่วนแรงก็บ่คิดว่าน้องจะเมือนะตอนแรกก็คิดว่าเออคือยาวๆกันไปมันอยู่ซื่อๆเขาเจ้าก็มาประกาศเปิดว่าซั้น ก็เลยจั่งซั้นล่ะค่ะก็ต้องไปรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
อืม มื้อนี้ก็บ่รบกวนป้ารุณละค่ะ มันสิค่ำแล้วนะคะเดี๋ยวมันสิเฮ็ดอยากเฮ็ดกินนะคะก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ
ค่ะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ